ลงโตแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ยพอก่อนที่เขามาถามเรานี่ทั้งสบุญก็ได้ ปรึกษากันเนาะปรึกษากันว่าเฮ็ดจังไดเพื่อเราบ่เมื่ออยู่บ่นางน้ำผัวบ่ <laughs> เราบ่ส่งกับบ่เมื่อ ไปเอาเครื่องออกไปก่อนลุงพ่ออยู่นี่ไป
เครื่องแล้วบอก
บ่เครื่องน้องแตวนะ ให้น้องเพิ่นน่ะออกจากนี่ก่อนหั่นนะ
ให้ไปอยู่เพิ่มผู้แล้วบนหลายคน
อยู่หมุงอยู่หลายคนพี่ได้บ่พ่อ
แม่
ก็บ่ได้อยู่บ่ได้นอน
อืม
บ่ได้อยู่บ่ได้นอนแน่นอน
พระบริยานไม่ก็นำมันก็
อืม พี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนเลย สิเข้าไปถามเพิ่นนะ เพราะว่า ผู้ เพิ่นก็บ่อยู่แต่ละคนเนาะพรยามให้ยามหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม อืมตกใจเบิดเนาะ อ่า
ตกใจแท้ไม่เห็นตกใจเนาะ
แม่น อ่ะบาดนี้มาฮอดแล้ว สิเข้าไปลองถามเบิ่งแบบว่าเฮาก็ใช้ไม้อ่อนก่อนเนาะถามว่าจังไดเจ้าสิเมื่อบ่ เนาะ เบาอยู่
โทรศัพท์เขาตาย
อืม เอ้า
ครับก็ตายเด้อ
บาทนี้
โอ้ยตายแล้วบัดนี้
โทรศัพท์ตายแล้ว เจ้าอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะ
ถูกเมีย เมียว่า อย่ากล้าอย่าอันนั้นเสี่ยงขนาดเราอะ
สากเสี่ยงตายอีกแน่นี่
อืม
พอเข้าไปเฮาก็ถามว่าเจ้าสิเมื่อบ่
เออเอาคอยถาม
เนาะ
โดยไป
ก่อนแม่นบ่
แม่น เจ้าอยากเมื่อบ่เนาะ
เอาบ่ไรน้ำหน้าเจ้านะ ว่า เจ้าได้อยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะ
อ่าสิเป็นมือกล้องเองหรอกบ่อยากให้เมียเข้า
เจ้าได้ผู้เป็น เสียงว่า
แม่เมียเข้าเพิ่นว่าทางนี้ เข้าไปบ่น้องแต๋ว ฮะอยู่นี่เด้อเด้อ
คอยคอยสังเกตการณ์ที่เธอนี่นะว่าการ
ไปฮะ เข้าไปลองถามเบิ่งได้
เป็นได้อาการไข้ขึ้นแล้วบ่ ฮะ
เป็นเมื่อยบ่บ่พร เลย
เป็นเมื่อย
คือบ่มีเลือดมีอย่างนี่นะ
เมื่อย
โอ้โดยโดย
เป็นไรที่เฮาเบ้ากันนะ อ่า
เมียก็ชวนไปใส่กอกน้ำเกลืออยู่เงินก็บ่มีก็ย่าแล้วว่าบ่ใส่แล้ว
ฮะ
เนี่ยช่วยไปใส่น้ำเกลือมันบ่มี
เมื่อไรบ่พรเมื่อบ่
มันสุดแล้วตั้งแต่
ฮะ
ผู้ใหญ่นะเพิ่นว่าจั่งใดก็
ได้ได้อยู่แล้ว
ถามเมีย
ได้อยู่แล้ว
เมียให้เมื่อ
ไปดึงไหม
เรียบร้อยแล้วเนาะ
อย่าพิดกันนะ โอ้ข่อยว่าจะ
อ่า สิเมื่อบ่สิได้ส่งขึ้นรถขึ้นล่าง
เมื่อพักผ่อนอยู่บ้านบ่
ฮะ ทั้งแต่แต่ทั้งเมียว่า สิส่งเมื่อ
ป้าบ่หรือว่าจังได
โยคันเป็นในนี่นะ
เป็นเดี๋ยวนี้น่ะเมียเจ้าหันบ่เอาน้องเอ้ยบัดนี้นะ
เราย่านเราบ่เอาแล้ว เพราะว่าเจ้าเฮ็ด
ลุงเราก็มา
แต่เราย่านเนาะก็ อ่า คิดย่าน
ย่านย่านฮอดผู้เบิ่ง
โยเบิ่งก็เจ้าเฮ็ดให้เราย่านเนาะ
มาย่านนะเฮา
ย่านนะ
โอ้ยคันนี้มันตายก็แม่นเฮานี่แหละตายก่อน
คืออยากให้ก็ให้คืออยากหัวก็หัว
โอ้น้ำตาเขาบ่ได้ออกง่ายๆดอก
อืม
ขนาดคอคนตี จนไปคานหักมันยังบ่เห็นว่าสิให้หัวเซยยังติ อืมตีโลกตีมันตายโลกตีตายกับลูกเจ้าคือเก่าเลยให้เฮ้ย
ให้ว่าวันนี้
ให้แล้วเฮ้ย
ให้ยังเขาเว้าเนาะ
หายาเขาเบ้าดู
เลย เออเป็นจัง
ครับเนาะแต๋วส่งแล้วครับบ่ ไหนๆทางสะบุญ
อืม
มีแต่เมื่อ
พระสว่าน้องเพิ่นสิเมื่อกะ
เขาบ่มาแล้ว
โอ้ โดยโดยโดย
อันที่ปะปะปะ
อืม
อืม แต่
ครับบ่ได้แล้วก็
แยกแล้วเนาะ
แล้วมันเป็นอะไร มัน เป็นน้ำใจน้ำเจ้าเองบ่เรื่องอะไร
แล้ว
เนาะ
เดี๋ยวเจ้าประเทศให้เราย่านเนาะ
เนี่ยย่านกับย่านลูกหลานนะก็เรียกว่าได้ครอบได้ครัวตั้งสติ
อืม
ได้ได้เฮาจะคือบ้านคือเมืองเฮ็ดอันนี้โตพอดีง่ายหมู่เลย
มาดูน้ำลูกน้ำเมียสั่งสาวัดยังเฮ็ดให้อำอายขายขี้หน้าบ้านเมืองเนาะ
โอ้ คนง่ายกับใจ มันคือจะลำลำมันคือจะให้ให้มันบ่แม่นแนว แล้วก็จะให้คือกันน้ำตาบ่ออก
เที่ยวยังมาสู่หลายคนที่ผู้เดียวเนาะบางหนึ่งจับแขนบางหนึ่งจับขาที่บางหนึ่งเป็นผู้ซ่อม
บ่แล้วอันนี้บ่มีผู้ใด
มีไผตีได้นะ
แต่เจ้าเฮ็ดโตเจ้าเองไง
อันนี้ให้
บ่พรนี่
ซื้อเนาะ
อ่า
ถามความแน่ใจ
คือ อ่าคืออยากถามคันว่าสิเมื่อกะ
เอาสั้นครับว่าบ่มีเนาะคอยก็สิยอมือใส่หัว
คือค่อยนี่สิได้ส่งค่ารถค่าล่าง
นะคันสิยอมือใส่หัวพระจิถึกเขากระเจ้าอีก
ย่อโลด
แน่
อืม เนาะ
อยากจองเยี่ยม
เอ้า
อยาก
เพราะว่าคือจุข่อยนี่มาด้วย
ใจ
ใจอยาก คืออีโตนทั้งสเตลเนาะแต่ก็อยากส่งค่ารถค่าล่างเจ้าเมื่อคือสเตลนี่เราย่านแล้วเจ้านะ
อืม
คือเราบ่เอาแล้ว อ่าคือนี่นี่นะนี่ <laughs> อ่าเรา
ย่านได้บ่กล้าอยู่เฮือนเจ้าของติ
เออบ่กล้าฮอดอยู่เฮือนเจ้าของบัด
ให้ห้องเฮ็ดทำลายข้าวของถูก
บัดให้ก็ให้บัดหัวก็หัวเนาะก็บ่จักว่าเราเป็นอิหยังไง
อืม ผู้น้องแต๋วเพิ่นกับ
จื้อจื้ออยู่บ่ทางเมืองบ้านเมืองเมืองนะ ฮู้อยู่บ่
ฮู้
ฮู้เนาะ อ่า เอาเงินให้นี่เมื่อฮอดบ่บ้าน
บ่เมื่อบ่
บ่เมื่อสิไปใช้ค่ะ
จะไปใช้จะบ่เมื่อบ้าน
ก็บ่ฮู้คือกัน แนมบ่เห็นอนาคตจักสิไปทางใด
ป่านนั่นอยากมาซอยสแตวสร้างซา
อืม
อ่าซอยกันเฮ็ดกันหาแห้ง
มันบ่เห็นนี่แหละ
อ่าเนาะ
มองบ่เห็นอนาคต
มองบ่เห็นอนาคตตัวเอง
ไปเฮ็ดยังได้ติ
อ่าสแตวถ้าเงาแล้วเห็นได้ซะ
มองบ่เห็นอนาคต
มองบ่เห็นอนาคตเลย
เออถ้าว่าเมื่อกับเมื่อดีแน่นอนบ่ให้กลับมา
เมียก็
เปลี่ยนแถวนี้อีกบาดนี้
กันฮู้แล้วมันก็ อันนั้นแหละนะ
คือจังไดก็บ่เมื่อบ้านนี่
บ่เมื่อ
บ่เมื่อน่ะเมียบ่เอาแล้วเจ้าสิไปอยู่ไสบ้าน
เจ้าสิไปอยู่ใช้บัด
เจ้าเฮ็ดแบบนี้เลย
อ๋อมันก็หักมีนั่นแหละ
อ่ะคือทางในอยู่ในบ้านนี่ก็คันสแตวบ่ฮับแล้วก็คือในทางในบ้านนี่เพิ่นก็บ่เอาเลยได้ อ่าเจ้าสิไปอยู่ทางไหนซะบัดนี้
ว่าเพิ่นสิให้เมื่อบ้านกับเมื่อบ่ฮอดหัวติ
อืม
หรือว่าอันนี้บ่ให้เมื่อพักเมื่อเช้าอยู่บ้านก่อนหรือจังหวัด จังได้จังคอยว่านะ เมื่อพักเมื่อเช้าอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาก่อนนะนะ
พอนี่หันทั้งเอื้อยกับอ้ายน่ะมาถามเนาะอืม อืม
เมาเหล้าเมาเหล้า
เรากินน้ำ
เรากินเหล้า
กินน้ำได้
กินน้ำเลยเราก็น้ำตีกันบัดนี้
เขาในท้องก็บ่มีเนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้กินข้าวเลย
เขาในท้องมีเขากินน้ำกับเหล้ามันลงไปมันขุ่นท้อง
เอาในได้ซะบัดนี้เราว่าเมื่อคันเอาเงินให้นี่เมื่อเมื่อบ่ฮอด
เมื่อบ่ฮอดเฮือนสิฮอดไสเนาะ
สิฮอดใช้บัด
ถ้าเป็นหยังมาได้ค่ะทั้งเอื้อน้องทั้งพุ่นสิบ่โทษอันนี้เฮาบ่บาดนี้
เอาเงินให้ว่าเป็นพวกนี้แหละเอาเงินให้ข่อยเอาได้ติเนาะยังคิดอยู่สินะ
เอาเฮาก็เรื่องเป็นโทษเป็นหนี้เฮาก็บ่ฮู้และตอนเรามาเราก็มาคนเดียว
เนาะ
เมื่อเราก็เมื่อคนเดียว อ่ายังอยากต้มน้ำร้อนให้เรากินอยู่
เยี่ยมมาลำหอน
เมียยังเป็นห่วงอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังเป็นห่วงว่าอะไรก็ยังมีความดีต่อเราอยู่นะ
แม่นแต่ว่ามัน
เอาเรื่องฮักเราฮักแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วเราก็
จำเป็น
อืมแล้วก็บ่ได้ปฏิเสธน้องแต๋วเนาะ
จำเป็นเนาะ
แม่น
แต่ว่าผัวมาอยู่นำน่ะเฮ็ดแบบนี้ก็รับบ่ได้
เรื่องฮักเราก็ฮักเราจังให้มาอยู่นํเนาะ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องตัดใจคนเฮาเนาะ เราก็อยากฝากชีวิตไว้นํผู้หนึงผู้ใดผู้หนึงนั่นแหละ บัดนี้ฝากฝัง
น้าสาวเว้าก็ถูกแล้ว
อืมเราอยากฝากชีวิตน้ำเจ้าแหละเราจังให้เจ้ามา
ว่า ทกนี้
เป็นได้จิตใจคือจังว่าเฮ็ดแนวนี้ อ๋อคือจังว่าหากินเหล้ากินเบียร์หนีเมียบัดนี้ บ่ บ่พร
รอ ไร
มีอุกมุกอุกใจยังบ่
อืม
ฮะ
บ่นะ
บ่พอใจหยังกับเมียติ
บ่พอใจยังบ่กับลูกกับเมีย บ่ได้มีหยัง
เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดบ่ชดใส่ไผซั่น
ก็บ่ได้ประสดใช่ไหมนะ
ประชดชีวิตเจ้าของนั่นน่ะนี่เนาะ
แม่นแต่มันบ่มันบ่ได้ดีขึ้นได้ติ
บ่ก็บ่เฮ็ดหยังบ่มีหยังดีขึ้นอีกเฮ็ดดึงตัวเองลงต่ำอีกนั่น
ว่านะจิ้มแพ้วย่ำมันน้ำมากน้ำขึ้น
คือว่าถามมาเฮ็ดใส่ไผว่าบ่เฮ็ดใส่ไผว่าติ
โดย
เฮ็ดให้ตัวเองแน่เนาะ
โดย
โอ้ยมันหมดเลยนะ
นะจังใดกะมันจะเชื่อจังใดเรื่องอนาคตหรือว่ามัน
จะเอาเงินให้เราก็บ่เมื่อ
สมมุติว่าอยู่นี่สแตลนี่กล้าอยู่จ้านอนร่วมกับเราบ่บัดนี้
บ่แล้ว
อ่า
อ่านน้องๆเพิ่นก็บ่
เรากลับเลยถ้าเราไป
มีแต่กลับแล้วบ่าวพรเลยทางสแตลก็ว่าง่ายๆก็
บ่เอาแล้ว
บ่เอาแล้ว
เราบ่กล้า
ไปแจ้งในบอกในบ้านเบิดเลย
แจ้งทางในบงในบ้านแล้ว
บ่กล้าอยู่นำแล้ว
บ่กล้าอยู่นำแล้ว
เออกะสุดยอดใจ
บ่กล้าอยู่นำเนาะบ่ได้ก็เก็บเครื่องบ่ได้ก็เก็บเครื่อง ปากผู้เดียวเลย
ทั้งสู้เลย
ทั้งคนนี้เขาบ่ปากผู้เดียวหรอก
เซิงๆหน้าบ่ได้แนวนั้นทั้งนี้ทั้งสู้เฮียนมาแนวใดก็สู้แนวนั้นบ่แม่นว่าถือมือถือปืนถือผ้าแล้วสิสอบหายิงหมูฆ่าหมูเป็นไปบ่ได้
บ่เฮ็ดแล้วตอนนั้นเนาะ
เขายิงกัน ลูกปืนนี่ซาวซาวแมกกาซีนหนึ่งนี่มีอยู่สามสิบเนาะกับลำกล้องเนาะก็ยังครบอันนี้ยิงขึ้นทางฟ้า
ตัวนี้บ่ฮู้นะตัวนี้จักมีจักบ่ฮู้แล้วตัวนี้ข่อยก็บ่ค่อย
บ่แม่นเฮียนการทหารมาเนาะ
แม่น
เฮาก็บ่เรียนการทหารมาบ่ฮู้เนาะ
ถือว่าทหารเก่าได้นี่เนาะบ่คน
ตัวนี้
บ่เฮาก็บ่ได้เรียนเนาะ
แต่เนาะเฮาก็บ่จักได้ตัวนี้ว่า
ไปมีแต่กลับแล้วไป
ไปส่งแล้ว
ส่งขึ้นรถขึ้นล่างเลยบัดนี้
อืม
ไปเอาถุง
ไปเอาลงเก็บเครื่อง
ไปมาเมื่อยฮอดเฮือนเด้อ
ยังว่าบ่เมือน
เมื่อไส
บ่เมื่อเทือนน่ะเฮาบ่กล้าส่งขึ้นรถบ่ไรกลับมาอีกเด้น้องแตว
กลับมาถึงช่วงน้องแต๋วอยู่ผู้เดียวเนาะ
แม่น
โอ้ก็เมื่อบ้านเมื่อเฮือนเฮาแล้วเนาะ
เมื่อเมื่อพักมื้อเช้าอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาก่อนอ้ายเนาะ
อืม
จังได๋ก็ได้
แล้วก็กลับมาแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาแล้วบาดนี้
อืม
ถือว่าบ่ย่านหยังเลยเจ้าก็ได้
อืม
โอ้เฮ็ดตามหน้าที่เนาะบ่เฮ็ดตามหน้าที่นายอยู่ก็ให้
จับกัน
โยมเพิ่นแจ้งเบิดเลยเจ้ากลับมาอีก
เจ้าเฮาว่าพ่อปู่เป็นตำรวจยัง
ถ้าไปคือไปเลย
เขาบ่ได้เป็นตำรวจได้
พ่อปู่เป็นตำรวจ
ไป
เอาบ่เป็นหยังบ่เว้าถึงเพิ่น
ข่อยก็เศร้าให้
แม่นมีแต่อันใดเคลียร์กับสองคน
บ่ต้องเว้า
บ่ฮู้เรื่องนั้นแต่มีแต่ว่า
มีแต่เฮาสองคนอยู่กันบ่ได้ก็มีแต่ทางไผทางมันแหล้วเฮ็ดจังไดเพิ่นเพิ่นให้ซุมเจ้ามาอยู่นํกันซ้ำนี้เด้
โดย
อืมคิดซะว่าเพิ่นให้เฮามาอยู่นำกันซ้ำนี้ก็
ไปดก
มันเป็นเรื่องปกติ
อยู่นำกันซ้ำนี่ มา
แล้วนุ่งส่งเสื้อจะปีบ่นะลูก
เด้อชงเชือกอะ
บ่
ใส่ชงเชือกอยู่พุ่นนะไป
จะดี
ใส่ส่งเสื้อแล้วก็ไปเมื่อบาดนี้
เมื่อก็
เออ
สิว่าในได้บัดไผมาส่งบัด
ส่งขึ้นรถโดยสาร
ไปน้ำกันในส่งขึ้นรถโดยสาร
ย่างเมื่อบ่
ฮะ
ย่างไปส่งบ่
มาแล้วขึ้นรถก้นรถนะขึ้นก้นรถหลายคนแล้วก็ส่งเราขึ้นรถ
ช่วยกันเนาะ
คลิปมาได้
ไปส่งค่ารถผู้หาผู้สิบนี่แล้วให้เราพอได้ค่ารถค่าล้างบ่พอเลย
คือคลิปนี้นะพี่น้องอยู่
เมื่อเงินค่อย
อยู่
คำได้คำนั่น
เออเพิ่นบ่เมื่อก็ย่าเจ้าดอกแม่นเจ้า
เมื่อจะมาอยู่เวียง
ยังอยู่เวียง
เรื่องของเราตัดสินใจอันนี้วิจากเฮาแล้วเนาะ
แล้วสิเมื่อใส่ก็ย่าเล่าเพราะว่าสาวแต๋วบ่ให้อยู่นำแล้วเนาะ
คือสแตลนี่
บ่เอาแล้ว
บ่เอาแล้วเอาง่ายๆกับปะเนาะ
ป้า
อ่าปะ
เราเอาไปกับชีวิตเฮากับบุรีขึ้นนะเเป็นแบบนี้นะ
มันคอยสิบ่ให้โอกาสเพิ่น คอยบอกตลอดว่าเป็นคนดีเด้อ มันสิมาเสริมเติมกัน
ที่ผ่านมาก็แย่แล้วเนาะ
ก็คือฮู้กันนั่นแหละเนาะสแตลแล้วก็ที่ผ่านมาก็
แม่
เราฮู้กันอยู่
พอชีวิตเราเป็นแบบนี้แล้วเราจังมาอยู่นี่จัง ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงขึ้นว่าสิฝากชีวิตไว้กับบ่พรแบบมันเป็นเนี่ยนี่มันฝากบ่ได้ก็ แยกกัน
ไปได้บัดนี้เนาะ
แม่น
ค่ะบ่ได้ก็คือต่างคนต่างไปได้บัด
เห็นได้จ้ะเราบ่เมื่อกับบ่เมื่อฮอดเฮือนบาดนี้
บ่เมื่อฮอดเพื่อนกัน
ไปส่งฮอดรถเด้เอ้ย ถ้าไว้ไว้นี่ชุมโตสิเฮ็ดเองได้ฉากับสาวเตียวบัดนี้
ฮอดค่ำนะได้เฮา
เป็นพวกสแตลอีกนะ
ก็นั่นแหละปัญหาเดี๋ยวนี้นะ
แบบเฮาเมื่อส่งแล้วแล้วเราบ่เมื่อนะเนาะ
แม่น
แล้วเรากลับมาแล้วก็
หรือว่าสิให้ทางกรมเพิ่นเมื่อส่งบ่ เอาในนั้นก็ได้
แม่นเจ้าบ่เมื่อ
เป็นใจยังไงสุดแล้วแต่ทางภาครัฐเลยเอกสาร
เอาให้ทางกลุ่มเพิ่นและเมื่อเมื่อส่ง
แบบนี้ก็
แม่นแม่น
มอบให้ทางกลุ่มส่งเพราะว่าเขาจะได้รับผู้ทางเพิ่นนำเนาะ
ดีน้ำตัวนี้
แม่นแล้วก็ความปลอดภัยก็มันสิมีหลายกว่า
แม่น เป็นอย่างมากกะเพิ่นสิบ่ได้โทษเฮานำ
แม่นแม่นถือว่าได้ตัวนี้ถือดีน้ำอยู่ตัวนี้
มีแต่แนวนั้นแหละสาวพรนะ
ว่าให้เมื่อเองว่าบ่ฮอดเฮือนติมีแต่ทางกลุ่ม
เพราะว่าทางสแตลเราก็บ่เอาแล้วเราปะแล้ว
ย่านนะ
อ่าเราย่านแล้ว
โทษเฮากันโทษ สิโทษจังได
แต่บ่ได้มีไผโทษเจ้าหรอกจะเฮ็ดตัวเจ้าเอง เนาะไม่มีไผโทษหยังหรอก
อ่ะอย่าแล้วบ่ได้มีไผโทษไผดอก
อืมบ่มีไผโทษไผหรอก
เพราะว่าเรื่องตัวนี้หันบ่มีไผให้บังคับให้สร้างขึ้นมาได้เฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเองเลย
โอ้ยชื่อเจ้ามาอยู่ผู้ใหญ่เพิ่นยินดีดีอกดีใจนำเนาะ
ข่อยก็ดีใจนำข่อยมาเห็นก็โอ้ยดีใจข่อยก็
มีผู้มาอยู่ซอยสร้างซอยหา ดีอกดีใจ
ชีวิตสิดีขึ้นติ
อ่า
ชีวิตชีวิตขึ้นมันยังเต็กต่ำลงบัด
มีแต่แน่นั่นแหละ
อืม
ให้ทั้งไอ้กลุ่มเพิ่นไปส่ง
แม่น
มอบให้เพิ่น
ฮะ
อ่านี่ก็จะไม่
ว่าถ้าที่ปัญหาแจกครับแล้วที่ปั้นขึ้นจังได๋
ฮะ
จะบ่แม่นคน
เพราะว่าทางเพิ่นเพิ่นก็รับผู้ได้เด้เนาะอ่ารับผู้นะก็เฮาก็สิ
เขาขอบ
เอาความคิดหยังเฮาบ่ได้นะเพราะว่าเฮามอบให้เพิ่นนำแล้วก็เพิ่นรับผู้นำแหละมีแต่แนวนั้นแหละ
อืม
ฮะ
ครบ
แปดปีอยู่นี่
แปดปี
อันยังแปดปี
แปดปีอยู่นี่คือยังบัด
อืม
อยู่บ่ได้แล้วอยู่นี่ว่าพรนะ
สิบแปดปี
อยู่บ่ได้แล้วสแตลก็บ่
บ่เอาแล้ว
เอาเจ้าแล้วคันสมมุติสแตลบ่เอาอยู่ทางทางบ้านนี่เพิ่นแฮงบ่เอาเลยแหละเอ้าอดีได้เนาะ
แม่น
อ่า
นอนให้หึงต่อตอดตอดอยากตอดนะที่ว่า
แม่นเว้าไปคนละเรื่องนะ
เอาเพิ่งผาอย่างว่า
เราไปพากันเฮาแนะนำแล้วจะ
แม่น
เราบอกไปผู้เดียวเราเลย
นอนให้เพิ่งตอดเมื่อยตอดเศร้าเองเถอะ
ได้
มีแต่ตามที่เขาคุยกันนั่นแหละว่าได้เขาได้ออกมาเพราะเขาได้ปรึกษากันแล้วเนาะ
มีแต่ทั้งกลุ่มแล้วเนาะ
เขามาเพราะว่าเขากับบริษัทใช้แบบไม่แข็งบัดนี้เขามาได้คุยแบบอย่างความที่ว่าให้เราส่งเราขึ้นรถเรากับบ่เมื่อ
เราว่าบ่เมื่อเนาะมีแต่
บัดนี้
เราอยู่ได้อยู่เนาะ
อืมเจ้านั้นอยู่ไรแต่ว่าน้องแตวน่ะอยู่บ่ได้บัดนี้
ญาติเนาะ
คนที่คนที่อยู่ร่วมเจ้าแล้วเพิ่นอยู่บ่ได้บัด
บัดนี้เฮือนซานที่นี่ก็เจ้าก็บ่ได้มาสร้างมาสามาอาศัยน้องเพิ่นอยู่น้องเพิ่นบ่ให้อยู่เนาะอืมมา
คือเจ้าสิไปอยู่หั่นทางแม่ทางแม่ทางแม่ตู้เพิ่นก็มานำสาวแตวสองสามเทื่อเลยเราย่านเราอยู่บ่ได้
ก็บ่มีไผกล้าให้อยู่เนาะ
บ่มีไผกล้าให้อยู่
มีไผดอกกายอยู่นั่งเว้าคนเดียวเนาะ
เจ้าสิลงไปอยู่วัดนี่มีไผให้อยู่อีก
อย่าพอก็ตบไปอย่าพอ
อยู่บ่ได้แล้วนะ
อยู่บ่ได้แล้ว
เราลงมาอยู่แล้วยาพ่อปบกับบ่มียาพ่ออยู่วัดเอาอีกแล้ว
เออ
อืม
อืม
นอนจมนั่งจม
ได้หรอก
เป็นเพิ่นญาติญาติเด้เฮ้ย
เห็นเพิ่นญาติไผสิอยู่
บ่ได้เมื่อยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ไล่
หน่อยก็
บทคำสิว่าบ่
ข่อยได้สิได้เมื่อป้าสิหน่อยเวลาข่อยนี่
เราต้องไปรับลูกสาวหล่าเราได้นี่
บ่ได้เอาเบอร์กลุ่มมาบ่บ่อะไร
ฮะ
เบอร์โทรได้ค่ะมีบ่เบอร์โทรกลุ่มนะ
บ่ได้มีแล้ว
เอาเฮ็ดได้เสร็จสิโทร
กลุ่มเพิ่นน่ะอยู่บ้านใดว่าอะไร
อยู่วัน
อยู่บ้านนากอยโคก
อยู่ใกล้หั่น
เบอร์โทรอันนำในบ้านบ่มีบ่
มีแต่โทรหาทางในบ้านให้
โทรหาในบ้านบ่อะไร
ไปพอเราฟังคนอะไรเขาคุยกันบ่เข้าใจแล้วปะ
โดย
ไปไป
ให้เราพักผ่อนซะ
ไปแต่เว้ยบ่เด้อ เพราะว่าหน้าใดมันก็บ่ลงโตแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย พอก่อนสิเข้ามาถามเรานี่ทางสบุญก็ได้ ปรึกษากันเนาะปรึกษากันว่าเฮ็ดจังไดเพื่อเราบ่เมื่อแบบดีเฮาก็ต้องได้ ไอ เอาเราเมื่อแบบว่าแบบให้ทั้งมอบให้เจ้าหน้าที่เพื่อนเพื่อนพี่น้องเพราะว่านั่งจมเว้าคนเดียวแบบนี้มันก็บ่เป็นตาเนาะ ไป อืม อืม ออกนอกพุ่นได้ไป อยู่บ่นั่งน้ำผัวบ่ <laughs> เราบ่ส่งกับบ่เมื่อ ไปเอาเครื่องออกไปก่อนหลวงพ่ออยู่นี่ไป
เครื่องแล้วบ่
บ่เครื่องน้องแตวนะ ให้น้องเพิ่นน่ะออกจากนี่ก่อนหั่นนะ
ให้ไปอยู่เพิ่มผู้แลบนหลายคน
อยู่หมองอยู่หลายคนพี่ได้บ่เผาอยู่เฮือนเฮาเองนี่
โอ้คันเราบ่บ่ออกจากเฮือน
อืม แม่น
ได้แล้วบ่เนาะเมื่อบ่ถึงสิช่วยเด้
แม่น
ผมมีแล้วยืนยาวขี่รถจักรไปเนี่ยนี่
ที่จะไปหาอยู่เอื้อยญาติพี่น้องแถวนี้ได้ถ่าเนาะ
แล้วไปอยู่นี่
เหม็นบ่ไกลเฮือนเฮือนเรายังเย้าของน้องห่างนะ
โอ้โยโอ้โย
อยู่เฮือนป้าเฮือนนั่นเพิ่น
แม่น
สาวเพิ่นว่าอยู่ใน
แล้วหลายเราก็บ่เมื่อก็เมื่อก็บ่ฮอดบ้านข่อยบ่เมื่อข่อยสิอยู่นี่แปดปีพุ่นข่อยสิเมื่อ
มา
เว้า
เดียวยังจำนี่
อืม
อยู่แปดปี
เกิดว่าเราเว้าที่แห้งแห้ง
อืมบ่เมื่อแล้วบ่รถตู้เนาะ
อ๋อบ่เมื่อ
เงินให้กับเมื่อบ่ฮอดเฮือนสิได้
บ่เมื่อข่อยบ่เมื่อเฮือนเมื่อหยังข่อยบ่ได้อยากเมื่อ
ยังสิเกี่ยวกายกับยิงเจ้ากับเก่า
อืม
ไม่ว่าตำรวจคุมขึ้นแล้วจบ
มันก็ค่ำเลย
ข่อยบ่ได้ผิดหยังค่ะขนาดปานนั้นนะว่าบ่ได้ผิดเด้
บ่ผิดดอกแต่ว่าเจ้าบ่ว่ามันสิได้
แม่นมันก็
คำละเย็นได้กันคำแล้วก็ไม่จะ
จนแต่เช้าแต้วแล้วสิไปนอนใช่
รถรถคันนึงลั่น
คิดเอาเองรถแต่เอ้ย
แจ้งกลุ่มกลุ่มคนเมา
เนี่ยไหนมันสิปลอดภัย
เมาที่นี่แล้วเขาก็มาเลยแหละ
หาอยู่น้ำ
อยู่นี่คำยุ่มยาวนะ
แม่นนะคำนะจักหน่อยเฮาก็สิได้เมื่อปะได้นี่
อยู่ไปเจ้าก็อยู่ปลอดภัยแต่มื้อนี้
แม่น
เพราะว่าเรายังอยู่นี่อยู่
กลางคืนมาได้
บ่ได้บ่ได้หรอก
บัดมื้ออื่นเด้ซะ
เจ้าชีคางเตงไว้อยู่ในห้องบ่ติ
ตั้มได้เนาะ
โอ้
ต่อไป
โอ้จังไดคันเฮาเมื่อนี่คันสแตลเข้าห้องล่องห้องแล้วก็เคาะคือเก่าประตู
ก็บ่ได้อยู่บ่ได้นอน
บ่ได้อยู่บ่ได้นอนแน่นอน
พระบริยานไม่ก็รถนำมันก็แท้
ตั้งดีเฮ็ด
ผู้แรกกันนั้นนอนบ่มีหม่องนอนใส่บ่ได้ก็ไปนอนเฮือนบ่ไล่ผู้แม่เนาะคันว่ามันปลอดภัยก็
ก็ไม่ได้นะไม่ได้ว่าเคยค่อยเว้าเลยนะ
ใส่มาตรการได้ขาดเนาะเนาะตู้เนาะ
ฮู้เบิดแล้วเนาะ
เฮารู้จักกับใครแล้วเฮามีหม่องเพิ่งเนาะใครกว่าเฉยแล้วนอนนี่ได้
อืม
บ่
อ่าสอนพี่น้องเลย
ตำรวจมาพบมาแต่นี่จบ
ค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ถือว่า
ป้าป้าสั่นเนาะ เมื่อยแล้วพี่น้องเลยเกียงบ่ลงตัว
ลงตัวอยู่
อืม
ให้ป้าคงห้าม
เมื่อเนาะทั้งเมื่อน่ะเมื่อแต่เมื่อบ่
แม่น
ข่อยคิดว่าเราเว้าซื่อๆเห็นคนเว้าเราแฮงเออแน่นั่น
ว่าเมื่อเมื่อ
แม่
ไผสิบ่เมื่อบ้านลองเบิ่งแม่ เมียบ่เอาเลยเจ้าเมื่อบ้าน
นี่บ่เมื่อติ
เมื่ออันนี้เว้าใส่คนซื่อๆเพราะว่าเราเฮ็ดเอาบ่แม่นหยังจักอย่าง
อืม
บ่ได้มีหยังเฮ็ดเราเด้
เขาปัญญาแบบว่ามันเป็นยังไงปัญญาธรรมโทษ
ไผสิมาโทษเฮาตอนมาก็บ่ได้มีไผมาส่งเรา
แม่น
เราว่าเราบ่ได้มีไผคันมีพ่อมีแม่พ่อแม่ต้องมานำ
ตัวแบบนั้นแหละแห่งปัญหามันสิเกิด
อืมแม่นความอยู่ได้ตัวนี้เฮ้ย
เฮาก็แจ้งทางบ้าน
ใจง่ายๆเด้
เรามาบ่มีพี่มีน้อง เจ้าคือเอาเป็นลูกเป็นผัว
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าว่าพ่อแม่เพิ่นบ่มีเนาะเจ้า
พ่อแม่
ปัญหามันเกิดได้
อืม
เจ้าก็แต่เอากันมานี่เคยได้คุยนำพ่อนำแม่เรา
บ่มีปู่มีย่ามีพ่อมีแม่มีป้ามีลุงมาเจ้าเอาเป็นผัว
ปกติเอากันยังบ่
แม่น
เคยคุย
เจ้ามันยังบ่สืบประวัติ
ฮู้แต่ว่ามีผัวมีแม่มีผัวแต่ว่าทางน้องแต๋ว
โอ้ได้คุยแต่น้องเอ้ยเพิ่น
ญาติพี่น้องมาแม่นบ่นี่แหละเกิดปัญหามันสิเกิด
แม่นเฮาบ่ฮู้ประวัติเพิ่น
แบบเพิ่นถามแหละค่าใด
แม่
ตัวนี้แหละปัญหาเกิด
ทางที่ดีคือเว้าหั่นนะมีแต่ว่าแจ้งตำรวจกลุ่มมาเอามอบให้เพิ่นแล้วคือจบ
อืมรู้จังว่านั่นเนาะ
แต๋วเอ้ยเจ้าก็ทำใจ
มาก่อยแล้วสิได้เมื่อป้าเจ้าบ่ไล่เอ้ยบาดนี่เอ้า
มันถึงเวลา
เออ
เจ้าอยากอาบน้ำเจ้า
ข่อย
อาบก่อนเพื่อนต้องใส่นี่ก็ได้เด้อ
เนาะ
ข่อยอนุญาตให้เจ้าเขาไปอาบอยู่
ป้าป้าป้าฉันนะ
แล้วก็
อ่ะสบายดีเนาะ
หาผู้ใหญ่
เมื่อก่อนเถอะพี่น้องเอ้ยเรายังว่ากันเนาะโอ้ย
มีแต่ปรึกษาทางลุง